ครับก็สวัสดีเพื่อนเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านได้มาดูที่นาผมนะครับหลังจากที่มีน้ำนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับนั่นคือตัวอันตรายวัชพืชหอยเชอรี่ครับ ไม่ใช่อะไรใดๆทั้งสิ้น <laughs> ไม่ใช่อะไรที่จะมากินข้าวไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายแต่เป็นหอยเชอรี่ครับ ก็หลังจากที่ใช้แกลบบานลงไปครับ ปรากฏว่ามันก็ยังคงอยู่ไม่ได้มีผล เพราะผมก็ได้ดูในคลิปหนึ่งที่บอกว่าใช้แกลบแล้วหอยเชอรี่มันจะตาย แต่มันก็ไม่ตายนะครับ สาเหตุที่แกลบมันตายเพราะว่า บริเวณตรงนั้นจะต้องไม่มีต้นข้าวไม่มีอะไรเลย ก็คือเป็นสระโอเคใช้ได้ครับเพราะว่ามันจะมากินแกลบเพราะไม่มีอะไรกิน แต่ถ้าในกรณีที่มีต้นข้าวมันไม่กินครับ มันก็เลยมากินต้นข้าวแทนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้ไปซื้อ กากใบชามานะครับ มีท่านหนึ่งที่ได้แนะนำบอกว่าผมใช้กากใบชานะครับ ตานกปากห่างเนี่ยนะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณ 10 กิโลนะครับ มีสารสำคัญก็คืออะไรนะครับซาโปนินพวกนี้นะครับ นี่นะครับกากใบชาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็มาหว่านลงไปเลยนะครับ ได้มาแล้วครับ หว่านเลยนะครับนี่ครับ หว่านลงไปนะครับ อัตราส่วนในการใช้ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก 2.5 กิโลกรัมต่อ1ไร่นะครับ โดยประมาณ หว่านลงไปลองดูนะครับ ผมจะพาทุกท่านได้มาทดสอบดูนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย มันจะตายจริงดังคำที่เขาพูดหรือเปล่า นี่ครับหว่านลงไปแล้วครับ หว่านละ ช่วงนี้เราผมจะหว่านให้ทั่วแปลงครับ ก็หว่านลงไปเรื่อยๆครับ ก็แปลงนี้น้ำไหลครับ ผมจะหว่านบริเวณที่น้ำไม่ไหลเลยกัน เพราะว่าหอยก็จะอยู่บริเวณรอบๆนี้เลยครับ ไล่มาข้าวกำลังอ่อนๆนะครับ หอยกินหมดเลยนะครับ แบบนี้ไม่ไหวครับ โอเคเดี๋ยวผมจะหว่านให้ทั่วๆเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันนะครับ หว่านไปเรื่อยๆเนี่ยครับ หว่านลงไปครับ โอเคครับเดี๋ยวจะหว่านก่อนนะครับช่วงนี้ ครับก็คือนี่คือพื้นที่บริเวณทดสอบนะครับ เดี๋ยว เราจะมาติดตามกันครับว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับนี่ครับ หอยเยอะนะครับเนี่ยครับดำๆเขาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย พวกแกบพวกลำหยาบเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าเขาไม่กินเขามีตัวเลือกที่ดีกว่า ก็เลยไปหากากใบชามาครับเพราะว่าดูข้อมูลแล้ว มีหลายๆท่านแนะนำมาครับ นี่ครับ หอยเชอรี่เยอะมากนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวที่ถูกแยงดักผ้าเขียวก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ดำๆนะเขาทั้งนั้นแหละนะครับ ต้นข้าวกำลังสวยกำลังอ่อนนะครับเห็นไหมครับ กินอยู่ตรงนั้นเลยครับนั่น โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมได้ทดลองใช้นะครับกากใบชานะครับ หรือว่าซาโปนินนะครับ โอเคพรุ่งนี้เช้า เราค่อยมาติดตามกันต่อนะครับขออภัยที่อาจจะไม่ได้จบในคลิปเดียวครับเพราะว่าวันนี้ค่ำแล้วครับ ก็สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปที่2ครับ